ครับผมน้าแด่มครับผมจะมาแนะนำวิธีการตั้ง control พวงมาลัยนะครับในรถ แคปติว่า ปี สองพันสิบห้า นะครับกับเครื่องเล่น JVC V สามสิบ บี ที นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับตั้งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับหน้าจอ อยู่แบบนี้นะครับ อ่ะทำการปรับตั้งครับ เลือกที่ Home นะครับ เข้าสู่โหมด Setting ครับ ครับเข้าไปที่ระบบนะครับ เลื่อนลงมานะครับ Scroll bar เรื่องว่างการเรียนรู้พวงมาลัยครับช้าหน่อยนะครับที่ลูกค้าไม่ทันครับ อธิบายด้วยครับ
Volume บวกครับ กด Selector volume ลบ ก็กดซิกแช่ไว้นะครับ แป๊บหนึ่ง โหมดครับ
กดที่หน้าจอนะครับ แล้วไปกดที่พวงมาลัยนะครับ กดพวงมาลัยค้างไว้นะครับ
ครับ แล้วก็ เรียบร้อยครับ แล้วก็จบ นี่ก็จะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ
เร่งเสียงนะครับเบาเสียงได้แล้วนะครับ
มันคืออะไรกันแน่
ลูกค้าท่านใดนะครับที่ ติดตั้ง เครื่องเล่นแล้ว control พวงมาลัยใช้ไม่ได้นะครับ เรารับทำนะครับ control พวงมาลัย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่น้าแด่มครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ครับขอบคุณครับ